เหมือนเดิม แกะกล่องนะครับ ได้หนังใหม่ จริงๆก็แกะไปแล้วกล่องนึง ไม่ได้ถ่ายมาครับ ก็เป็น Blade Runner ภาคแรกนะครับ คือมันก็อยากได้มานานแล้วล่ะ แต่ว่าเพิ่งได้ ไม่มีภาคไทยนะ ผมไม่ไม่เช็คแผ่นเหมือนกัน เดี๋ยวมาเช็คดูแล้วกัน กล่องเปิดโคตรยากเลย ด้านในแอบเป็นฝ้าหน่อยนึงนะ เดี๋ยวผมลองหาผ้าเช็ดแล้วกัน เอาผ้าเช็ดรถมอไซค์มันก็มีความเนียนๆนุ่มๆอยู่ เอ้า เดี๋ยว ทำไมแผ่นมันเป็นงี้วะ ดูดิ ด้านนี้ ด้านนี้ คือเล่นได้สองด้านหรือไง ผมไม่เคยเห็นนะเนี่ย เกิดมาเนี่ย ผมเล่นแผ่นมาเยอะนะ แต่ว่าแผ่นนี้แปลกประหลาดมาก เดี๋ยวเทสเลยเร็วๆนี้ สำหรับ Blade Runner ด้านในก็เป็นอย่างนี้นะ สวยอยู่ อาจจะเก็บไว้แล้วถ้ามันโอเคนะ จริงๆก็มีหลายเรื่องนะแบบจริงๆตอนแรกมันเต็มนี้เลยเว้ย มาเดี๋ยวแกะไอ้นี่กัน มีดไม่คมเลย โอ้ เยอะนะ อู้ เยอะ อย่างนี้ลังเผื่อไว้ แต่ว่าแม่งก็หมดอยู่นะ ขายอะเหมือนจะมีเสียงแผ่นหลุดด้วยนะ เรื่องอะไรวะ คนเห็นผี ดี ไอ แผ่นแท้เฉยเลย มาเดี๋ยวแกะแกะก่อนแกะคิ้วก่อนแล้วก็มารีวิวทีละเรื่องแล้วกันนะ โอ้ผมผมซื้อในตลาดกลุ่มขายหนัง ลองไป search ๆดูแล้วกันใน Facebook อ่ะ ก็มีหลายกลุ่มอยู่ แต่ก็จะมีหลักๆอยู่สองกลุ่มอ่ะ ถามว่าซื้อมาสะสมไหมก็บางส่วน บางส่วนก็ขายไป มันถูกเรื่องก็ได้มาถูก มา อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ หนึ่งความสุข ความเศร้าไม่ต้องพูดถึงนะ ไม่เคย ไม่เคยดูเหมือนกัน สั่งมาก็คือไม่ไม่รู้เลย เนี่ย เป็นปกสวม จะได้ราคา แล้วก็เรื่อง สูตรรัก นอกตำรา ภาคตะเวนออก ไกโดอะไรวะออกไกโดเออออกไกโดเออแม่งอ่านมั่งตัวหนังสือมันเล็กนะ เดี๋ยวค่อยเช็คคุณภาพแผ่นอีกที โมงยามที่งามที่สุด โมงยามที่งามที่สุดนะครับ ผมก็ไม่รู้นะ อ่ะกัปตันสอง มีมีอยู่แล้วเปล่าวะ เหมือนจะมีอยู่แล้วไหม ขายไปแล้วอันเก่า เช็ค ขาย อะไรรักแซง แรงเสน่หา ออเดอร์ แต่ปกนี้น่าดูมากเลยนะพูดถึง โอ้โหเอาอีกแล้วกูซื้อหนังงี้มาแล้ววะ บันทึกรักไม่ลับ ของยูกิโกะ แบนไหมเนี่ย ก็ ดูเอาแล้วกัน ว่าหนังแนวไหนเนาะ โอ้นี้ฮอซิลเลยฮะ ลูเซอร์ อืม อันนี้ก็ฮอซิล นี่นี่อะไรวะผมไม่รู้นะ ขี้เกียจอ่านแล้ววะอ่ะเอาเลยมันผ่านไปเลยแล้วกัน มีเมะด้วยวะ ผมซื้อเมะมาด้วยฮะ น่าสนใจนะ อ่ะสกูบี้ดูผมก็ซื้อมา เป็นมือหนึ่งนะ เจ๋ง อืม Seven Days มันชื่ออะไรวะ What Happened to Monday เจ็ดเป็นเจ็ดตายอะอะไรชื่อแบบ ศาสนาจัดเลย อันนี้ก็ Into the Storm เดี๋ยวมาชุดใหญ่อีก นางฟ้าสมุไรมีแล้ว วันนี้มันมีตำหนิ ก็เจมส์บอนด์สเปกเตอร์ กล่องนี้ไม่ตำหนิว่ะเดี๋ยวเปลี่ยนให้แล้วกัน ก็ เกิดตายวนเวียน แล้วก็ที่เปิดไป แต่กล่องสวยนะ ใหม่ๆอยู่เลย อืมมีตำหนิว่ะ เหมือนโดนน้ำเหมือนโดนหรือโดนอะไรอะ แต่แผ่นใหม่เอี่ยมเลย แล้วก็เคยมีแล้ว อันนี้ก็เคยมีแล้ว เดี๋ยวผมแยกเป็นหมวดหมู่ไว้แล้วกันนะ อันนี้จะเป็นแบบแอคชั่นกับฮีโร่นะ เออไม่ใช่ อันนี้จะเป็นไซไฟแอคชั่นนะ ก็จะเป็นรวมไปแอคชั่น ไซไฟ อันนี้หนังชีวิตแล้วกันนะ นี่ก็ฮีโร่แล้วกัน ปกสวมด้วย อันนี้หนังรวม ฮีโร่ หนังรวม ง่ายๆอย่างนี้เลย หนังรวม หนังรวมเลย เอ่อ อันนี้ออกแนวแฟนตาซีฮะ หนังสยอง เป็นหนังรวม หนังไซไฟอ่ะโอเค หนังการ์ตูน หนังรวม อนิเมะ ประมาณนี้แล้วกัน ถือว่าน้อยอยู่นะ ต้องซื้อมากกว่านี้ ก็ซื้อมาอีกสองร้อยกว่าเรื่องอ่ะ แต่เขายังไม่มาส่ง เร็วๆนี้แหละ เต็มห้องอ่ะ เดี๋ยวตอนเนี้ย มีโคตรเยอะอะ เดี๋ยวในชั้นนี้ เยอะมากเลย หนังตอนนี้เยอะแบบ ซื้อมาปล่อยขาย ซื้อมาปล่อยขาย แต่วันขายไม่ค่อยออกนะ ขายแบบ เงียบอะ แต่ก็พอ พอปล่อยออกอยู่ แต่ก็เงียบ โอเคครับ ก็เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวมาอัปเดตอีกที เดี๋ยวมาอัปเดต เดี๋ยวถ้าแกะกล่องหรืออะไรเดี๋ยวผมจะอัดคลิปประมาณนี้นะครับ ไปแล้ว